สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็จาก คลิปที่ผ่านมานะครับนะก็ที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายในเรื่องของ 7 Tool of Quality นะครับนะก็คือ 7 เครื่องมือที่ใช้ในการปรับปรุงคุณภาพ นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับนะเรามา ทำความรู้จักกับ 7 เครื่องมือนะครับนะที่จะใช้ในการปรับปรุงคุณภาพกันนะครับ อันดับแรกนะครับนะปัญหาคืออะไรนะครับนะปัญหาในที่นี้ นะครับนะก็คือ ปัญหาคือช่องว่างระหว่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันเทียบกับ สถานการณ์ในอุดมคติหรือที่ตั้งเป้าหมายไว้ นะครับ ลักษณะการแก้ไขปัญหา นะครับ ถ้า เป็นการแก้ไขปัญหาในรูปแบบของ ธรรมดานะครับนะก็จะใช้ประสบการณ์กับสัญชาตญาณหรือการตอบโต้อาการต่างๆนะครับส่วนในรูปแบบของ QC นะครับนะก็จะใช้ วิธีวิเคราะห์ และระบุสาเหตุนะครับนะแล้วก็ตอบโต้สาเหตุนะครับ ชนิดของปัญหา นะครับ ชนิดของปัญหา ปัญหาค้างคาวนะครับนะหรือปัญหาหน้างานนะครับนะที่เวลาเราทำงานนี่ก็อาจเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาในระหว่างกระบวนการผลิตนะครับก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่สม่ำเสมอไม่แน่นอนคาดเดาไม่ได้ นะครับกับ อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับปัญหาเรื้อรังเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องปรับปรุงแก้ไข นะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอเกิดบ่อยหรือมีแนวโน้มที่จะเกิดบ่อยนะครับพวกนี้ถือว่า เป็นอุปสรรคในการผลิตชิ้นงานหรือจะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมามีคุณภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ ทีนี้7เครื่องมือนะครับ คุณภาพ7ชนิดนะครับอันดับแรกนะครับไปตรวจสอบ นะครับ ผังพาเรโต กราฟ ผังเหตุและผล ผังการกระจายแผนภูมิควบคุม และฮิสโตแกรมนะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับนะอาจารย์จะอธิบายพวกเราเนี่ยอยู่ที่ หัวข้อที่4ก็คือผังเหตุและผล นะครับนะแล้วเดี๋ยว5ถึง7เนี่ยนะครับอาจารย์จะอธิบายของให้เราเนี่ย อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ใบตรวจสอบคืออะไรนะครับใบตรวจสอบหรือ check sheet เนี่ยนะครับก็คือแบบฟอร์มที่มีการออกแบบ ช่องว่างต่างๆไว้เรียบร้อย เพื่อให้บันทึกข้อมูลเนี่ยได้ง่ายและสะดวกถูกต้องไม่ยุ่งยาก ในการออกแบบฟอร์มทุกครั้งต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน นะครับ วัตถุประสงค์ของการออกแบบฟอร์มในการเก็บรวบรวมข้อมูล ก็เพื่อควบคุมติดตาม ดูผลการดำเนินการผลิต นะครับ เพื่อตรวจเช็คนะครับ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตหรือ process การผลิตนั่นเองนะครับ เพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุของความไม่สอดคล้อง นะครับ ประเภทของแผ่นตรวจสอบ นะครับ แผ่นตรวจสอบการปฏิบัติงานอาจจะเป็นประจำวันนะครับนะก็เป็นแผ่นตรวจสอบเพื่อใช้ดูการแจกแจง ของข้อมูลอย่างง่ายครับ แผ่นตรวจสอบเพื่อการตรวจสอบยืนยัน นะครับ อันที่2ก็จะเป็นแผ่นตรวจสอบการตรวจสอบคุณภาพ แผ่นตรวจสอบสำหรับบันทึกของดีของเสียแตกร้าวรั่ว บิดเบี้ยวคดงออะไรพวกนี้นะครับนะเราสามารถระบุสาเหตุหรืออาการต่างๆเนี้ยลงไปได้ในแผ่นตรวจสอบ นะครับ แผ่นตรวจสอบแสดงสาเหตุของความบกพร่องนะครับ แผ่นตรวจสอบเพื่อใช้แสดงตำแหน่งจุดบกพร่องหรือจุดเกิดเหตุ นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับนะแผ่นตรวจสอบเพื่อดูการแจกแจงข้อมูลอย่างง่ายนะครับ อย่างเวลาเรา ผลิตชิ้นงานนะครับ แน่นอนเนาะอย่างพวกสาขาเรานะครับ เทคนิคอุตสาหกรรมนะครับนะหรือการผลิตชิ้นส่วนเครื่องมือกลต่างๆ พวกนี้จะมี การระบุพิกัดความเผื่อไว้อยู่นะครับนะอย่างตารางนี้ที่อาจารย์เอามายกตัวอย่างให้พวกเราฟังให้พวกเราได้ดูเนี่ยนะครับนะก็ ชิ้นงานนะครับนะ มาตรฐาน นะครับนะเป็น มาตรฐาน 5 มิลนะครับนะ5 มิลอาจจะมีการบวกลบได้ 0.3 นะครับ 5 มิลบวกลบได้ 0.3 นะครับนะ สมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่ 5 มิล 5 เมตรนะ5 เมตรบวกลบได้ 0.3 นะครับนะก็อาจจะเป็นระยะที่ เล็กสุด นะครับกับระยะที่โตสุดเนาะระยะที่เล็กสุดก็อาจจะ 4.7 ถึง 5.3 นะครับนะก็คือค่าที่อยู่ในแรงของมันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแผ่นตรวจสอบเพื่อการตรวจสอบยืนยัน นะครับ อันนี้รายละเอียดการตรวจสอบเนาะอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ การตรวจสอบรถยนต์นะครับนะปริมาณน้ำหล่อเย็นผลการตรวจเป็นอย่างไร ปริมาณน้ำมันเบรกและน้ำคลัตช์เป็นอย่างไร สภาพสีของไอเสียนะครับถูกต้องถูกผิดหรือไม่นะครับนะก็คือลักษณะของแผ่นตรวจสอบเพื่อการตรวจสอบยืนยันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นตรวจสอบสำหรับบันทึกของเสีย นะครับนะ บันทึกของเสียเราก็อาจจะออกแบบฟอร์มอันนี้ก็คือชนิดของความบกพร่องนะครับตำหนิที่ผิวชิ้นงานนะครับ มีรอยแตก ฉีก ไม่เต็มชิ้นนะครับนะอย่างพวกงานพลาสติกเนาะฉีกออกมาแล้วไม่เต็มชิ้นรูปร่างบิดเบี้ยวอื่นๆนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของจำนวนที่เราเช็คได้นะครับนะจำนวนความบกพร่องต่างๆ นะครับ รวมนะครับนะ ชนิดของความบกพร่องนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นแผ่นตรวจสอบแสดงสาเหตุของความบกพร่อง นะครับนะก็อาจจะเป็นเปรียบเทียบจากเครื่องจักรที่1นะครับนะชื่อพนักงานนายกนายขอหรือจะเป็นกะเช้ากะบ่ายอะไรก็สามารถออกแบบได้นะครับวันจันทร์นะครับนะอันนี้เป็นยังไงแทนด้วยสัญลักษณ์เนาะ วงกลมรอยขีดข่วนผิวงานนะครับกากบาทเป็นฟองอากาศ วงกลมๆมีสีเขียวอยู่ข้างในเนี่ยเป็นงานผิดปกตินะครับนะก็ขึ้นอยู่กับเราจะดีไซน์หรือออกแบบแบบฟอร์มนั้นให้ครอบคลุมมากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้เป็นแผ่นตรวจสอบสำหรับหาตำแหน่งจุดบกพร่องเนาะอย่างการรับรถนะครับนะมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับนะ นะครับอย่างสมมุติว่าฝากระโปรงหรือทางด้านนี้มีรอยนะครับนะก็เป็นการตรวจก่อนแล้วก็เพื่อที่ให้เจ้าของรถเนี่ยก่อนที่เขาเข้ามารับบริการเนี่ยได้ทราบว่ารถเขามีตำหนินะครับนะ จะได้รู้นะครับทีนี้ขั้นตอนการออกแบบแผ่นตรวจสอบนะครับอันดับแรก นักศึกษาต้องกำหนดวัตถุประสงค์ นะครับว่าเราจะตรวจสอบอะไร นะครับตั้งชื่อนะครับนะตั้งชื่อ ของแผ่นตรวจสอบ นะครับ กำหนดปัจจัยนะครับนะ CM ในที่นี้ก็คือประกอบด้วย Man Machine Material Method นะครับก็คือคนเครื่องจักรวัตถุดิบและวิธีการนะครับคนเครื่องจักรวัตถุดิบวิธีการก็คือ 4M เนาะ Man Machine Material Method นะครับ ทดลองออกแบบกำหนดสัญลักษณ์ นะครับก็ออกแบบว่าเราต้องการ จะตรวจสอบเรื่องใดนะครับกำหนดสัญลักษณ์เป็นยังไงอาจจะเป็นเครื่องหมายถูกผิดดาวนะครับวงกลมมีสีน้ำเงินมีสีแดงต่างๆก็ขึ้นอยู่กับที่เราระบุหรือเรากำหนดสัญลักษณ์เอง นะครับทดลองนำไปใช้เก็บข้อมูลนะครับปรับปรุงแก้ไขทดลองเก็บ นะครับการกำหนดการใช้แผ่นตรวจสอบนะครับ 5W นะครับ Who What When Where Why และ How นะครับนะหรือเขาเรียกว่า 5W 1H นะครับก็นำมาวิเคราะห์นะครับนะนำข้อมูลมาวิเคราะห์และสรุปนะครับแบบฟอร์มข้อมูลดิบ นะครับแล้วก็แบบฟอร์มข้อมูลสรุปนะครับอันนี้คือลักษณะของ ขั้นตอนการออกแบบแผ่นตรวจสอบนะครับเรียน ทีนี้แผนภูมิ Pareto นะครับ หรือ Pareto Diagram นะครับก็เป็นแผนภูมิที่ใช้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสาเหตุของความบกพร่องกับปริมาณความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ เวลาที่เราได้ข้อมูลเนี่ยหรือเรารวบรวมข้อมูลมาแล้วเนี่ยนักเรียน การที่เราจะแสดงให้ เห็นได้แบบเด่นชัดเนี่ยนะครับนะถ้าเราใช้แผนภูมิพาเรโตหรือกราฟแท่งอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะทำให้เห็นจำนวนของดีของเสียได้ชัดเจนกว่าจำนวนตัวเลขนะครับเพราะว่า กราฟนะครับนะบางครั้งจะบ่งบอกถึงอารมณ์และความรู้สึกได้ดีกว่าตัวเลขอย่างของเสียเสียหาย80ชิ้นเราใส่ตัวเลขไว้แค่เพียง80ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับนะกับเรามาทำเป็นกราฟเลย80ชิ้นกราฟของเสียเนี่ยจะสูงปรี๊ดเลยนะครับนะเพื่อที่ให้เราเห็นและแสดงอารมณ์ความรู้สึกได้ดีกว่านะครับ จำนวนชิ้นงานเสียนะครับนะมูลค่าความเสียหายของเสียความถี่ของการเกิดนะครับ แล้วก็ตามชนิดของความบกพร่องนะครับตำแหน่งที่พบความบกพร่องนะครับเครื่องจักรที่ก่อจุดบกพร่อง นะครับนะอันนี้ก็คือ ตัวตั้งนะครับนะแกนตั้งนะครับก็จะเป็นในลักษณะของจำนวนเนาะถ้าเป็นในแนวนอนก็จะเป็นในเรื่องของตามชนิดของพวกความบกพร่องต่างๆหรือตำแหน่งที่พบความบกพร่อง นะครับ จำนวนเหตุ และผล เนาะ อันนี้เขาบอกว่าจำนวนสาเหตุน้อยแต่มีมูลค่าความสูญเสียมาก จำนวนสาเหตุมากแต่มีมูลค่าความสูญเสียน้อยนะครับซึ่งเรียก การวิเคราะห์แบบนี้ว่าการวิเคราะห์แบบพาเรโต นะครับจำนวนเหตุเนาะจำนวนผล ประโยชน์นะครับประโยชน์ของผังพาเรโต นะครับสามารถบ่งชี้ให้เห็นว่า หัวข้อใดเป็นปัญหามากที่สุด นะครับเวลาเรามาแสดงเป็นผังพาเรโตหรือกราฟเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้กราฟที่มันสูงมากที่สุดเนี่ยมันคือหัวข้อที่มันเป็นปัญหามากที่สุดนะซึ่งเราเนี่ยจะได้ทำการรีบแก้ไขนะครับสามารถเข้าใจลำดับความสำคัญมากน้อยของปัญหาได้ทันที นะครับสามารถเข้าใจแต่ละหัวข้อมีอัตราส่วนเป็นเท่าใดในส่วนทั้งหมด เนื่องจากใช้กราฟแท่งบ่งชี้ขนาดของปัญหา ทำให้โน้มน้าวจิตใจเนี่ยได้ดี นะครับ ไม่ต้องใช้การคำนวณที่ยุ่งยากก็สามารถจัดทำได้ สามารถใช้ ในการเปรียบเทียบผลได้ดี นะครับใช้สำหรับการตั้งเป้าหมายทั้งตัวเลขและปัญหา นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการสร้างผังพาเรโตเนาะ ตัดสินใจว่าจะศึกษาปัญหาอะไรและต้องการเก็บข้อมูลชนิดไหน นะครับแกน y นะครับก็คือความถี่ของการ เกิดนะครับต่อครั้งมูลค่า แกน x นะครับการจำแนกข้อมูลลักษณะของเสียตำแหน่งของเสีย นะครับ แกน y นะครับนะลดเปอร์เซ็นต์ของความถี่จากแกน y นะครับ กำหนดวิธีการเก็บข้อมูลและช่วงเวลาที่จะทำการเก็บ นะครับการออกแบบแผ่นบันทึกนะครับนะรายงานของเสียประจำวัน นะครับ นำไปเก็บข้อมูลนะครับอย่างเช่นลักษณะของเสีย นะครับรอยแตกรอยข่วนคราบสกปรกรอยย่นงานเป็นครีบนะครับอย่างพวกงานที่ออกจากแม่พิมพ์ต่างๆที่เป็นแม่พิมพ์พลาสติกอะไรเงี้ยหรือแม่พิมพ์โลหะนะครับมีเป็นครีบกี่ชิ้น งานออกมาเป็นรูอื่นๆครับนะอันนี้จำนวนชิ้นที่เกิดนะครับทีนี้เราก็นำมา ข้อมูลเนี่ยมาสรุปนะครับจัดเรียงลำดับเนาะว่าลำดับจำนวนของเสียนะครับนะรอยย่นรอยข่วนรูเข็มรอยแตกคราบสกปรกเป็นขีดแต่ละอันมีกี่ชิ้นนะครับความสะสมเป็นอย่างไรนะครับนะ ไอการสะสมเนี่ยเดี๋ยวในเรื่องของสถิติเบื้องต้นอาจารย์จะอธิบายให้ฟังแต่ตรงนี้อาจารย์จะบอกว่าให้การสะสมเนี่ยมันก็เป็นการสะสมไปเรื่อยๆสมมุติว่าชิ้นงานเนาะจำนวน104ชิ้น อันแรกเป็นรอยย่นก็มารอยข่วนก็ต้องมาบวกกันบวกไปเรื่อยๆนะครับนะจาก104บวก42ก็เป็น146 146 20ก็เป็น166อันนี้เดี๋ยวมันจะไปอยู่ในตารางแจกแจงความถี่นะครับ เขียนผังพาเรโต้ นะครับนะก็จากการตรวจสอบโมเดล A B C แผนกฉีดประจำเดือนตุลาอันนี้ยกตัวอย่างนะครับนะ2543จำนวน 5,000 ชิ้นพบชิ้นงานเสีย200 ชิ้นคิดเป็น 4% นะครับเมื่อเรามารวมอยู่ในผังพาเรโต้เราก็จะเห็นได้แบบชัดว่าเฮ้ย รอยย่นนะรอยย่น100 กว่าชิ้นรอยข่วนรูเข็มรอยแตกคราบสกปรกเป็นที่อื่นๆครับก็จะมองได้เด่นชัดมากขึ้น กราฟนะครับนะกราฟคืออะไร ก็คือแผ่นภาพที่แสดงถึงตัวเลขหรือข้อมูลทางสถิตินั่นเอง นะครับที่ใช้เมื่อต้องการนำเสนอข้อมูลและวิเคราะห์ผลของข้อมูลดังกล่าว เพื่อทำให้ง่ายและรวดเร็วต่อการทำความเข้าใจนะครับ ประโยชน์ของกราฟ นะครับอธิบายจำนวนของเสียผลผลิตยอดขายนะครับนะได้ วิเคราะห์ ข้อมูลนะครับในอดีตเทียบกับปัจจุบันหรือเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างกลุ่มก็ได้นะครับนะนี่คือประโยชน์ของกราฟเนาะ ในเรื่องของการควบคุมนะครับนะระดับการผลิตยอดขายอัตราของเสียน้ำหนักอุณหภูมิต่างๆการวางแผนนะครับนำไปใช้เกี่ยวกับพวกการวางแผนการผลิตการวางแผนการทำงานได้นะครับนะวิเคราะห์จากกราฟ นะครับประกอบเครื่องมืออื่นๆนะครับผังควบคุมฮิสโตแกรมนะครับ อันนี้ก็เป็นชนิดของกราฟ นะครับกราฟแท่งนะครับมีวัตถุประสงค์ในการใช้งานเพื่ออะไรก็เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างทางปริมาณ นะครับลักษณะ ก็ทุกแท่งมีความกว้างเท่ากันนะครับมีความยาวของแต่ละแท่งขึ้น อยู่กับจำนวนที่เปรียบเทียบ ส่วนกราฟเส้นนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาหรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลง เช่นนะครับลักษณะความสูงความต่ำของเส้นกราฟขึ้นกับปริมาณจำนวนข้อมูลที่เก็บได้ นะครับกราฟเรดาร์นะครับนะแสดงภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่สนใจศึกษา นะครับกับปริมาณที่เกิดขึ้นจริง นะครับอันนี้คือกราฟเรดาร์เนาะกำหนดหัวข้อที่วัดค่าได้ แล้วแสดงในค่าแต่ละเรื่องจะช่วยให้มองเห็นภาพรวมและเข้าใจได้ง่ายขึ้น กราฟวงกลมนะครับนะแสดงสัดส่วนของสิ่งที่ต่างกัน นะครับ ลักษณะก็ เป็นภาพวงกลมแยกเป็นสัดส่วนออกมา ตามปริมาณที่เกิดขึ้นในแต่ละเรื่อง ช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์ของสัดส่วนได้ง่ายขึ้น นะครับ อีกอันนึงอันสุดท้ายนะครับนะเป็นกราฟเข็มขัด นะครับ แสดงสัดส่วนของสิ่งที่ต่างกัน นะครับ เป็นเส้นเข็มขัดหรือคล้ายกราฟแท่งแนวนอน แต่แยกสัดส่วนตามปริมาณที่เกิดขึ้นแต่ละเรื่อง ช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์สัดส่วนได้ง่ายขึ้นนะครับนะอันนี้ก็คือในลักษณะของกราฟเข็มขัด นะครับ การสร้างกราฟแท่ง เนาะการสร้างกราฟแท่ง นะครับ วิธีที่ 1 ก็คือต้องวาดแกนตั้งและแกนนอนเป็นรูปตัว L พร้อมใส่สเกลลงไป นะครับ2ก็ใส่ข้อมูล ลงไปในกราฟ แล้วก็วาดแท่งกราฟครับนะแท่งกราฟที่อาจารย์บอกแล้วก็คือความกว้างของแท่งกราฟเนี่ยต้องเท่ากันนะครับนักเรียน แต่ถ้าความสูงก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหรือข้อมูลที่เราได้ เปรียบเทียบข้อมูลในแต่ละแท่งกราฟนั้นนะครับ การอ่านและการใช้กราฟแท่งนะครับเป็นการเปรียบเทียบจำนวนของแต่ละเรื่อง ในจุดหรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่ไม่สามารถแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามช่วงเวลาได้ นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะกราฟแท่งเรื่องความพึงพอใจของลูกค้านะครับ จังหวัดกทมสงขลาพัทยาเชียงใหม่นะ นี่ก็แต่ละจังหวัดก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ต่อไปการสร้างกราฟเส้นนะครับนะการสร้างกราฟเส้นก็คือการวาดแกนตั้งและแกนนอนนะครับ พร้อมใส่สเกลลงไป ใส่ข้อมูลลงไปในกราฟ ลากเส้นเชื่อมแต่ละจุด เมื่อต้องการดูการเปลี่ยนแปลงตามระยะเวลาใช้กราฟเส้นดีที่สุด นะครับ การอ่านและการใช้กราฟเส้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงของแต่ละจุดข้อมูล แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลา หรือเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการให้รายละเอียด การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขดังกล่าวจะช่วยให้เข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น นะครับนักศึกษา อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของ กราฟเส้นนะครับ ก็แสดงปริมาณของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเนาะเดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 ปี 1999 นะครับนะเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 12 ก็คือลักษณะของกราฟ นะครับนะ ต่อไปเป็นกราฟเรดาร์ นะครับ ก็แสดงความสัมพันธ์นะครับ แปรผันตามสัดส่วนของข้อมูลแต่ละประเภท นะครับ โดยอาศัยการแบ่งประเภท ข้อมูลตามแกนต่างๆนะครับ เดี๋ยวพอยต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่เอาข้อมูลจากตรงนี้แหละไปทำเป็นกราฟเรดาร์ นะครับ หัวข้อประเมินนะครับการใช้เครื่องมือ 7QC tool นะครับ เป้าหมาย 90 ปัจจุบันได้ 70 การทำงานเป็นทีมนะครับนะเป้าหมาย 80 ปัจจุบันทำได้ 75 การเข้าร่วม ประชุมนะครับนะเป้าหมาย100ปัจจุบันทำได้60การนำเสนอผลงานนะครับ80ปัจจุบันทำได้65ทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อนำมาสร้างเป็นกราฟเรดาร์นะครับกราฟเรดาร์เรามีอยู่2หัวข้อเนาะก็คือเป้าหมายกับปัจจุบัน ในที่นี้เขาก็แทนสีเลยครับแทนสีหรือสัญลักษณ์ไปเลยว่า เป้าหมายสีน้ำเงินนะครับ ปัจจุบันสีชมพูทีนี้เขาก็มาดูนะครับนะว่าเปรียบเทียบว่าทีแรกเอา7เครื่องมือนะครับนะเครื่องมือ7อย่าง นะครับ เป้าหมายวางไว้เท่าไหร่นะครับนะเป้าหมายวางไว้90แรงก็อยู่ประมาณใน90นะครับ ทำได้70ทำได้ก็อยู่จาก60ก็เป็น70ตรงนี้นะครับนะ ก็จะเห็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงหรือเปรียบเทียบข้อมูลกันได้นะครับ ต่อไปการสร้างกราฟวงกลม นะครับกราฟวงกลมก็คือวาดวงกลมแล้วลากเส้นตรงตามเข็มนาฬิกา แบ่งสัดส่วนตามมุมที่เกิดขึ้นนะครับนะเริ่มจากสัดส่วนที่มากไปหาน้อยตามเข็มนาฬิกา ใส่อื่นๆนะครับไว้ท้ายสุดก็คือข้อมูลต่างๆเขียนชื่อกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ไว้ในกราฟ การอ่านและการใช้กราฟวงกลม พื้นที่ในวงกลมจะบอกสัดส่วนความสำคัญของข้อมูล ตัวอย่างเช่นแสดงสัดส่วนเรื่องที่ลูกค้าร้องเรียน นะครับ อันนี้ไปเสร็จผิด เยอะเลย 30% แต่ก็ยังน้อยกว่านี้ สินค้าขาด 35% นะครับ ยังส่งช้า 15% สินค้าเสีย 20% ก็จะเห็นพื้นที่สัดส่วนนะครับว่า อันไหนที่เป็นข้อผิดพลาดมากที่สุดนะครับ ต่อไป ผังแสดงเหตุและผล นะครับนะก็คือผังที่แสดงความสำคัญระหว่างคุณลักษณะของปัญหา นะครับวงเล็บผล นะครับกับปัจจัยต่างๆก็คือสาเหตุตรงนี้ถ้าเราเรียกก็คือเขาเรียกว่าแผนภูมิก้างปลา นะครับแผนภูมิก้างปลา ก็คือ จะแขนงนะครับจากปัญหาใหญ่เพื่อที่จะหาปัญหาย่อยๆแล้วนำมาแก้ไขปัญหา นะครับโดยสิ้นเชิง แผนภาพก้างปลาทำเพื่ออะไร นะครับนะ ก็ใช้ จัดกลุ่มสาเหตุของปัญหา ไม่ได้ทำเพื่อหาสาเหตุ เครื่องมือที่ทำเพื่อสาเหตุก็คือกระดูกสมอง นะครับ แผนภาพก้างปลาใช้สำหรับสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล นะครับแผนภาพก้างปลาใช้กับปัญหาชนิดใดก็ได้ นะครับแหล่งที่มาของหัวข้อปัญหาที่ต้องปรับปรุง นะครับอาจเป็นการควบคุมคุณภาพ อาจเป็นและผู้ขายการวัดผลการร้องเรียน ต้นทุนในกระบวนการผลิตก็ได้แก่พวกแรงงานกำไรค่าล่วงเวลาการตลาดอันนี้ก็คือค่าต้นทุน การส่งมอบสินค้าก็อาจจะเป็นอะไรจำนวนสินค้าที่ส่งมอบจำนวนสินค้าที่ค้างในสต็อกส่งช้านะครับช้าเพราะสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาแยกย่อย นะครับความปลอดภัยนะครับจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ขวัญกำลังใจนะครับอัตราการเข้าออกลาหยุดข้อเสนอแนะต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูขั้นตอน นะครับขั้นตอนในการสร้างผังก้างปลา บอกว่าขั้นตอนที่1กำหนดปัญหา หรืออาการที่จะต้องหาสาเหตุอย่างชัดเจน นะครับ X นะครับกากบาทฝ่ายลูกค้าบริการได้รับข้อร้องเรียนมากมาย ไปถูกจำนวนลูกค้าที่ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการจองตั๋วเครื่องบิน และที่นั่งซ้ำกันเป็น3เท่าเมื่อปีที่แล้ว ขั้นตอนที่2เขียนปัญหาให้อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือ แล้วลากลูกศรก็คืออันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ ครับขั้นตอนที่3ระดมสมองหาสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ ถ้านึกไม่ออกให้ใช้หลักนะครับนะของ 5M นะครับคนเครื่องจักรวัตถุดิบวิธีการ นะครับประการวัด แล้วถามเสมอว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้อย่างไรเราต้องมาหาแนวทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะครับ เขียน นะครับ เขียนสาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ3-6 สาเหตุแล้วก็ลงไปในช่องว่าง นะครับตัวอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐาน เนาะ ผลิตภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐาน มันไม่ได้มาตรฐานเพราะอะไรหนึ่ง หัวข้อคนอาจจะทำไมครับหนึ่งอาจจะไม่มีประสบการณ์ นะครับหรือไม่มีความรู้ นะครับเกี่ยวกับงานนี้คนอาจจะไปดื่มสุรามาเมาแห้งอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับก็คือปัญหา นะครับเครื่องจักรเกิดจากอะไรหัวข้อต่อไปหัวข้อใหญ่ก็อาจจะเป็นเครื่องจักร เกิดการชำรุดเพราะอะไรไม่มีการบำรุงรักษานะครับนะต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ ขั้นตอนที่5เนาะ สาเหตุรองโดยลากเส้นต่อจากสาเหตุหลัก นะครับแล้วเขียนสาเหตุที่ปลาย ผลิตภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐานเกิดจากคนเกิดจากอะไรครับ ความกระตือรือร้นนะครับการศึกษาไม่มี ความรู้นะครับนะบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับงานนะครับ เครื่องจักรอะไรก็แขนงออกมานะครับ ผมก็เขียนสาเหตุย่อยโดยลากเส้นต่อจากสาเหตุรองนะครับนะอันนี้ก็เห็นไหมครับก็จะแขนงมาแล้วจากกระตือรือร้นนะครับการศึกษาการฝึกอบรมนะครับนะบุคลิกภาพนะครับ วัตถุดิบไม่ได้มาตรฐานแข็งเกินไปต่างๆนะเพื่อที่จะมาค้นหาปัญหา ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มันไม่ได้มาตรฐานมันมาจากอะไร นะครับ อันนี้ก็คือการอ่านผังก้างปลานะครับ อันนี้เป็นเหมือนนิยามเนาะหิมะตก ทำให้ถนนลื่น ถนนลื่นทำให้ควบคุมรถไม่ได้ ควบคุมรถไม่ได้เนื่องจากถนนลื่น ถนนลื่นเนื่องจากหิมะตก นะครับ ถ้าตรงนี้ถ้าเราจะแก้ปัญหาแก้ปัญหาจากอะไรครับ การนี้ก็อาจจะเป็นหิมะตกนะครับเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ถนนมันลื่น ควบคุมไม่ได้อันนี้คือลักษณะของกระบวนการ กราฟบริการภูมิก้างปลา นะครับตัวอย่างการลดของเสียจากกระบวนการผลิตนะครับจากกระบวนการบัดกรี แผ่นปริ้นท์นะครับนะ การของเสียจากการบัดกรีจะเป็นจากน้ำยาประสาน ปริมาณมากน้อยอย่างไรไม่พอดีความถ่วงจำเพาะการจัดเก็บ นะครับตะกั่วเป็นยังไงนะครับมาตรฐานไม่ทันสมัยตะกั่วอุณหภูมิเนื้อโลหะต่างๆนะครับก็วิเคราะห์มานะครับ ก็หน่วยนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ 7 QC tool นะครับนะก็คือ 7 เครื่องมือนะครับนะ7เครื่องมือที่ใช้ ในการ ตรวจสอบคุณภาพนะครับนะแต่ที่อาจารย์อธิบายไปจะถึง ผังเหตุและผลนะครับนะก็เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับนะเรามาพบกันกับเรื่องของผังการกระจายแผนภูมิควบคุมและกราฟฮิสโตแกรม นะครับ